สบายดีได้พี่น้อง <Yeah. S 1> พี่น้องมือน,นี้สะทานมาคลายหมักแตงด้วยฮ่ <c oughs> ากับเปิดใ่้ยหมือททำอิดเอ,อ้อพี่น้อง <c oughs> อยู่บนทางรถคันนิดสิควักข้าจากรก็บอกอันนี้เหละคนท้ายไลย่ลพี่น้องเอยเจ้าขี้ย,ย,ยงมาทาันทายเห้เพิ่งประมาณสี่ร้อยหาแล้วปุ๊บไม่ก็มีทั้งถึงอันเมสรีนาะ เป็นอ่ามตกแตง่งน้ำชาขี่มาขายเลยพี่น้องชาขี่กับฝืนหานว่าน,นี่บทิคายพ่อโลดตะหูวะขายเห่แดดเต็มมูดจากคลองรถบดจอดแต่ว่าขายหยกถุงแต่ขายจะโลดละทานว่าหนินะพี่น้องเอ้ยอ่าพ่อโหลดหรือเปล่าน่าจะเ่าจะซื้อซอยเราเนาะ FC อันไฟการไปการมาซื้อซอยเด้อยู่ทางมันห่วยเด้อหาสถานสิเลยอันเอิดโขกหน่อยเนาะ วันหาภาษามาพี่น้องหนึ่กะหานีเด้อเห็นเพิ่นมาสือาสิอมาแวะซอซอยเด้อพี่น้องสักคลิปเปิดหาเมื่อเช้าเย็นวันนี้แต่ว่าเป็นไายคลิปให้พี่น้องเบิ่งนสามบทคลท้ายพ่อลถบทจอดหาไล่รายนะพี่น้องเอ,อ้อไปไกยมาทางบหมนหวยน,นอกสิขืนไปถาดโทน,นออกมาจากในเมืองเห็นอันบาทมักแตงพี่น้องเออกระเจากกำลังเออขาย์กำลังเฮอขายแบบมันขายดีบางคนก็ขายดีนะ ก๋าเรีแต่พี่น้องเขาจะก๋าเลือกหาหนังสอทุกอย่าเนาะมันไพร์มันมันได้พี่น้องเพื่อที่เชื่อมหอมอยู่วันนี้แห่งนังสกิลกันเยวะวันนี้อากาศลมพี่น้องหนาวหนาวอยู่พังไข่หนาวอยู่เนาะตั้งแต่หูกพ้งเหี่ยนมาสุดทางเลยแดดิ้หาตั้งแึ่หาอาซาด้วยอันลูกสลี พี่น้องโลโลหนึ่งไปเงินกี่พันธะท่านสหสหสามรถเจี๊ยบเหลือเงินลงโลละสี่สิบบาทมาะรฐานพี่น้องสี่ซอยนี่ด้วยสองเซนหาเป็นโลโลละสี่สิบบาทลองตีดูป้าหมอนี่คือสีว้าพี่น้องนี่นี่นี่โขวัญเอาไหมคะลองติดป้าเกือบโลได้พี่น้อง เสิยงกับเสียงไงเด้กพี่น้องนึงเกือบอาหารพันเปิดมือแหลกเกือบสองโลเกือบสี่สิซอยในเด้อมากระโลแล้วโลมาซื้อซอยไปในเด้อพี่น้องเดี๋ยวสิเอิร์ดเรียกลูกขาหายเด้อพี่น้องเอ้ยข้าจะกับเลือกหารซึ่งกันอาหารละลายสุดสุดปาดเลยวันนี้ลงจะทวงถาม เด็กค้าเนี่ยโฮกโลจนบายเลยพี่น้องเออจนบายหมู่งแหละวันนี้มันซุกนะต่างจิตเด็กค่ะอากาศจะเอิอดรถเจาะได้พี่น้องมาสื้อซอยเด้อบานหัวเด้อบานหวนัวนครไก่ซ้อนได้อพี่น้องเส้นทางเลขที่13ไต่ หมาแกะมาง่ายๆมีหมาหน่อยหมาแกะได้พี่น้องงามๆเนี่หมาไล่ไล่ดีเสียซีเป็นแบบมิเดอร์พี่น้องโบแมนน์เนาได้ลายงามลงพี่น้องอันไม่บิ่งเลยค่ะยกทงในทางหน่อยนะโบมาหอวสถานจังสะขีมันยืนขวดเอากรบโบมาหอวพี่น้องเอยพาไล่หาพาไปซีดมาแล้วเดี๋ยวเขาจะยกสยอด หมสอาด้วเอก่างน่งไหนดีม้เอว่ากนปีไหนมาก่อนสบายดีก่อนสบายดีก่อนสื่อสื่อแต่งซอยอาซาแน่ะแต่งซอยอาซาแน่ในวงก้องได้กว่าโลโลโซาเยกว่ดนะฮะขายดีบัตรได้จักโลอะไรลงร้านได้ขายจักรโลลยอหัวหาย ร้ายจักโล่และหายอยากขายหายอยากกันขายบักแตงพี่น้องมาซื้อซอยนี่เด้อกินตำเด้ออังเป้าอังเป้าเอ้กินตาำด้วยพี่น้องเด้อหายอยากขายหมกแตงพี่น้องมาซื้อซอยเน้ ตักแตงเนะี่ยพี่น้อง<แ>หันอาซาเด้อหันอาซาหน่อยเด้อนี่เด้อสองหันฮะซื้อซอยหลาแน่บอทุพี่น้องสองหันเรียนกันเด้อ<แ>อันนี้หันแม่อแสอรนะี่เด้อนี่เด้อคือแตงซอยแน่คล้ายคือกันเด้อพี่น้องนี่มักแตงลายงนะ่ะ ดดก็ได้นะพี่น้องร่มๆโอ้สิติดปิสแตะยี่ว่ะไปสองใส่สองนะหอจุดบ่สองโลนะ่ะถ้าก็บหอเทิงใส่อีมสิหอดโลนะ่ะต,ติดเขาดูมาดูดอ่ะนี่โล่ครึ่งเดี๋ยวมันสิแตกฮะเดีค้าจักโลแหละล่ะเดีค้าจักโลแหละมันนี่นะบอกเอฟซีนะี ตาได้คะจักโลกเลยบอกเอฟซีแนะ่จักโลกแหละมือหนึ่งยกทงกับกับพวกเยลโลกบค้ายแต่ปีค้าดีน่ะเดมือสองสามหลานพี่หนอนห่านมาหลายเด็ดห้ามควักควักรถนี่ควกเราขั้นก็จะซื้อจอย <laughs> าสื่อซอยหาแน่หาอยากคล้ายแตงเอกวสื่อซอยมันดทีครับอ้มัดป่าทำมนะอยากคายมักแตงพี่น้องหายเลยปาาอยาเฮ็ดแบบนี้มันสีโพแซสบซียมีดโสื่อซอยอะบายบายเอก่ซนบายบายกอน อ่ยลานเนอจจจอยแน่ผมก็เล่นหน่อยเอ้จใจอยน่แต่ค้าจกโรดแหละบางหันนะจิอย่งนอยเองหันยว่าท่านจะพี่น้องเลยหบานเลยพีน้องหันลอยหันเลยเด้วานท่านวันหวยบ้านหมักแตงเด้พี่น้องคนมันกะมานเนาะ คนมาานเออสถานมาอยู่ล้พี่นาะเบาดีเดอมาสื่อซอยนี่มาสื่เอซมาสื่อโซนเดอร์ผลลัพิปโลชิปโลเดทงหนึ่งมิชิโลพี่เนาะซื้อบักแตงซื้อบักแต่งรถชาดรถสดจ้ารสแดองใหม่ด้มดจะมาเอาด้จักโจักโลจักโลองทงทงใหญ่ๆโอเคนะ เราแกน่ะไปซวนป่ะพี่น้องเอยซื้อดูหาสิฟ้านซิบีมันี่นะงามๆหลายๆนะหวานนนซุหวานเลยเลย่มีเพลงกรพอนนี้แต่งามได้พี่เอบเลงกำแหละพี่น้องเอยบายบายก่อนบายบายไปก่อนเอาบายบายดูบายบาย heh <laughs>